ขอบพระคุณนะคะอาจารย์ก็ infection control ก็เป็นสิ่งที่พวกเราที่ทำงานเนี่ยก็คงจะต้องสนใจนะคะเพราะว่าเราทำงานแล้วก็เราก็ไม่อยากติดนะคะก็ในส่วนของตัวไวรัสเนี่ยพวกเราคงทราบอยู่แล้วนะคะว่ามันเป็น อาร์ เอ็น เอ ไวรัสนะคะนะคะแล้วก็มันอยู่ได้นานแค่ไหนนะคะอันนี้ก็คงทราบนะคะว่ายิ่งเย็นนะคะแล้วก็ยิ่งชื้นเนี่ยมันก็จะยิ่งอยู่นานขึ้นนะคะการทำลายเชื้อเนี่ยมันไม่ยากนะคะเพราะว่ามันเป็น envelope virus นะคะอันที่เราแนะนำก็คือในเรื่องของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ในเรื่องของโซเดียมไฮโปคลอไรต์นะคะแล้วก็ความร้อนเนี่ยไม่มากก็สามารถทำลายมันได้นะคะ เน้นๆสำหรับในเรื่องของการ transmission เนี่ยก็คือมันไม่ได้เป็น airborne transmission นะคะแต่มันมี aerosol transmission โดยเฉพาะยิ่งเมื่อเราทำกิจกรรมอะไรที่มันเกิดฝอยละออง ซึ่งมันจะไปเกี่ยวข้องกับว่าเราจะใส่ พี พี อี ยังไงนะคะค่ะนะคะสิ่งที่สำคัญนะคะในเรื่องของเอ่อการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยก็คือเราต้อง recognize คนไข้ให้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็ทำ source control คือ control ที่ตัว source นะคะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ดารินก็ได้พูดเกี่ยวกับในเรื่องของระบาดวิทยาอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้ซึ่งในประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยนะคะก็มีในเรื่องของเอ่อการที่เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครไม่เป็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะต้องใช้ standard precaution สำหรับผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากแต่ถ้าสมมุติว่า เข้าเกณฑ์ที่เมื่อกี้ระบาดบอกนะคะแล้วเราคิดว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยเป็น suspected case ของโควิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ droplet กับ contact precaution เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น แล้วเมื่อไหร่นะคะที่เราทำ aerosol producing procedure เมื่อนั้นเราต้องใช้ airborne precaution นะคะการ precaution นั้นจริงๆมันจะต้องมีในเรื่องของ administrative ด้วยแล้วก็ดูในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะว่าตัวไวรัสมันออกมาเมื่อกี้ที่พูดไปนะคะว่ามันออกมาในสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันยังไม่ได้ตายทันทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ clean environment เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วก็ engineering control ที่เกี่ยวกับในเรื่องของอากาศนั้นจะมีความสำคัญเมื่อเราทำ aerosolization กับคนไข้นะคะค่ะ ก็ administrative control นะคะก็หลักๆก็พวกเราคงรู้กันอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการที่เราจะต้องมีการฝึกซ้อมนะคะจะต้องมี infrastructure ไอ ซี ดี ๆนะคะแล้วสิ่งที่อยากจะเตือนก็คือณตอนนี้เนี่ยนะคะในช่วงที่มีการระบาดในวงกว้างของประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งกรุงเทพแล้วก็เขตใกล้ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ของโรงพยาบาลโดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ที่มีความหนาแน่นเนี่ยนะคะ มันเป็นพื้นที่เสี่ยง เพราะว่าคนไข้ที่เข้ามาในโรงพยาบาลไม่ได้เป็นโควิด แต่ไปเจอคนที่เป็นโควิดที่อาการยังไม่มากนักนะคะ แล้วเรา detect ไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะติดโควิดจากโรงพยาบาลนะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำ social spacing นะคะในโรงพยาบาลด้วย แล้วก็ prevent ในเรื่องของ overcrowding นะคะในจุดที่แน่น ๆ ของโรงพยาบาลนะคะนะอันนี้ก็การฝึกซ้อมนะคะเราก็คงจะซ้อมกันหลายครั้งแล้วนะคะก็ฝากไว้สำหรับ ไอ ซี เอ็น ทุกท่านที่ฟัง Facebook Live ครั้งนี้นะคะว่าต้องฝึกให้บุคลากรทุกระดับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณหมอนะคะเพราะว่าต้องดูคนไข้ในลักษณะของ intensive care นะคะต้องต้องมั่นใจนะคะว่าคุณหมอใส่ พี พี อี และโดยเฉพาะถอด พี พี อี ต้องไม่ contamination อันนี้เป็นจุดประเด็นที่สำคัญที่อยากจะเน้นนะคะค่ะ ในแง่ของในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะเราก็จะต้องบอกให้บุคลากรทุกคนนะคะมีความ alert ในการที่จะคิดว่าคนไข้ทุกๆคนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีเชื้อโควิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงจะต้อง precaution เสมอนะคะไม่ว่าคนนั้นจะสงสัยว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคะแล้วก็ในเรื่องของ respiratory hygiene and cough etiquette คือ ไอจามปิดปากนะคะล้างมือเสมออันนั้นเป็นสิ่งที่เน้นมากๆเลยนะคะค่ะการคัดกรองนะคะการคัดกรองผู้ป่วยทุกโรงพยาบาลเนี่ยคงมีการคัดกรองอยู่ละนะคะ ในส่วนของการคัดกรองถ้าจุดที่คัดกรองมี barrier เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะกันเราอีกชั้นหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าพยาบาลที่คัดกรองอยู่หลัง barrier เนี่ยฮะก็อาจจะไม่ได้ต้องใส่อะไรมากนักนะคะใส่แค่ surgical mask ก็พอนะคะแต่ถ้าอยู่โล่งๆแบบนี้นะคะก็ระยะห่างนะคะก็ต้องเมตรกว่าๆขึ้นไปเมตรครึ่งประมาณนั้นนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะใส่ face shield เนี่ยก็ไม่ห้ามกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลต่างๆเนี่ยทำ face shield กันเองแล้วค่ะนะคะก็ก็ทำได้นะคะนะค่ะอันนี้ precaution เมื่อกี้ที่เรียนให้ทราบนะคะคนไข้ทุกคนไม่ว่าจะสงสัยหรือไม่สงสัยเราใช้ standard precaution หมดเลย ถ้ามีข้อสงสัยว่าจะเป็นโควิดหรือเปล่า droplet กับ contact precaution ใช้นะคะถ้า aerosol generating procedure ต้องเพิ่ม airborne precaution เข้าไปด้วยนะคะในส่วนของการทำงานที่มีความปลอดภัยมากขึ้น เดี๋ยวเรียนจะมีไอ้ตัวประดิษฐกรรมต่างๆนะคะที่ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยเรานะคะประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อทำให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะคะในการดูแลคนไข้ที่อยู่ในวอร์ดเนี่ยนะคะใช้หลักการที่ต้องมีเพื่อนอยู่เสมอนะคะ อันหนึ่งก็คือว่า precaution ต่างๆเนี่ยนะคะเราใช้ไปนานแค่ไหนนะคะ แรกๆเลย ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าเมื่อคนไข้ asymptomatic เนี่ยก็ไม่ใช้ ตอนนี้ตอนหลังนี้ก็ชักจะพบว่ามันไม่ใช่นะคะเดี๋ยวจะมีข้อมูลให้ดู เอาเป็นว่าตอนนี้บอกว่า standard แล้วก็ไอ้พวก droplet แล้วก็ Contact precaution เนี่ยนะคะเราต้อง continue อย่างน้อยคือ สิบสี่ วันนะคะนับตั้งแต่เราคนไข้เริ่มมีอาการนะคะ at least นะคะสิบสี่ วันนะคะจากข้อมูลอันนี้นะคะซึ่งเหมือนกับที่อาจารย์คุณกัญญาพูดไปเมื่อกี้หา paper จากจีนเนี่ยนะคะแต่เป็นที่น่าสังเกตนิดนึงว่า paper นี้นะคะจะเป็นคนไข้ที่มีอาการหนักค่อนข้างมีสัดส่วนค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้น finding ที่เขาเจอในใน paper นี้คืออะไรนะคะเราสนใจว่าไวรัสมันออกมานานมากน้อยแค่ไหนใน paper นี้ซึ่งบอกว่าเป็น paper ที่คนไข้ค่อนข้างหนักเนี่ยนะคะเขาพบ viral shedding คือเจอไวรัสออกมาแต่ไม่ได้แปลว่ามันมีชีวิตนะคะเขาพบว่า mean median duration มันคือ ยี่สิบ วัน นะคะในคนไข้ในของของซีรีส์นี้ที่รอดชีวิตนะคะแต่ถ้าในคนที่ตายนี่เขาเจอจนตายเลยนะคะจะจะอยู่กี่วันอะไรเงี้ยก็เจอตลอดนะคะ ยาวที่สุดนะคะสำหรับ duration ของ viral shedding เนี่ยนะคะใน paper นี้นะคะในคนที่มีชีวิตเนี่ยเขาพบว่านานถึง สามสิบเจ็ด วันนะคะแต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าเราจะต้อง <laughs> precaution ไปจนถึงเกือบเดือนหรือเดือนกว่าหรือเปล่านะคะแต่พบว่าถ้ามาทำ culture เนี่ยพบว่ามันก็ culture ได้ถึงแค่ประมาณ แปดเก้า วันเท่านั้นเองนะคะหลังจากที่เริ่มมีอาการแล้วเราให้ treatment ไปแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อกี้ที่พูดว่า precaution นั้น at least เนี่ยขอให้เป็น สิบสี่ วันนะคะซึ่งจะมีความสำคัญว่าคนไข้บางคนเนี่ยที่เราอาจจะต้อง discharge ไปนะคะ discharge กลับบ้านไปไอ้จากข้อมูลเนี่ยมันบอกอะไรมันบอกว่า discharge ไปแล้วเนี่ยนะคะเราคงยังต้องให้เขาแยกตัวอยู่สักระยะหนึ่งนะคะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าไวรัสเนี่ยมันยังอยู่ในร่างกายเป็นหรือตายนะคะเพราะนั้นเนี่ยก็คือให้ความสำคัญตรงนี้นะคะมาถึงจุดสำคัญนะคะก็คือเรื่องของเครื่องป้องกันร่างกาย พี พี อี ซึ่งเนี้ยเนี่ยได้รับ consult แล้วก็เห็นในในสื่อต่างๆนะคะว่าใส่ พี พี อี กันเต็มเต็มเหยียดเลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยดิฉันกลับบอกว่ามันอันตรายในการที่คุณใส่มากเกินไป เพราะ สมัยซาร์ สมัยเมอร์ไข้หวัดนกนะคะอีโบลา บุคลากรที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะเขารีวิวดูแล้วเนี่ยปรากฏว่า contamination เกิดขึ้นจากตอนถอด พี พี อี เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ที่ที่ถามมานะคะถาม consultant ทุกคนเลยนะคะว่า อ่าใส่ cover all ใส่ cover all คือใส่ชุดหมีเนี่ยคิดว่าฉันมั่นใจที่ใส่ชุดหมีเนี่ยนะคะยังบอกว่าแล้วคุณมั่นใจหรือเปล่าอะว่าชุดหมีมันจะฆ่าคุณ เพราะว่าตอนคุณถอดอ่ะคุณถอดเป็นหรือเปล่านะคะการถอด พี พี อี ไม่ใช่ง่ายๆนะคะที่จะถอดถอดไม่ให้ contaminate นะคะเพราะฉะนั้น พี พี อี ที่แนะนำที่เหมาะสมนะคะ ก็คืออะไรบ้างกาวกันน้ำนะคะมาสก็ดูว่า กิจกรรมที่เราทำจริงๆต้องบอกว่าหลักการเนี่ยก็คือว่าเราต้องมีสติและมีความรู้เมื่อเราจะเลือกใช้ พี พี อี นะคะว่า risk มันแค่ไหนแล้วเราจะใส่อะไรนะคะถ้ากิจกรรมเดี๋ยวจะมีตัวอย่างนะคะกิจกรรมที่ไม่ได้มีความเสี่ยงมากก็ใส่แค่ medical mask หรือ surgical mask ก็พอนะคะถ้ากิจกรรมอะไรที่มันมีความเสี่ยงนะคะเราอยู่ใกล้คนไข้มากแล้วอาจจะเกิดในลักษณะของ aerosolize เนี่ยนะคะ มาสเนี่ยที่ต่ำสุดที่เราจะใช้ก็คือ เอ็น เก้าสิบห้า นะคะ เชื้อเข้าทาง mucosa ของตาก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมี eye protection นะคะถุงมือถามกันอยู่เรื่อยว่าถุงมือใส่สองชั้นหรือสามชั้นดีไหมชั้นเดียวนะคะพอนะคะชั้นเดียวพอถ้าคุณคิดว่าถุงมือมันไม่รั่วชั้นเดียวพอสิ่งที่สำคัญสำหรับ พี พี อี ที่เมื่อกี้เนี่ยอาจารย์ทวีได้พูดถึงนะคะว่า พี พี อี ตามโรงพยาบาลต่างๆร่อยหรอลงไปมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านจะต้องดูว่าอัตราการใช้มันเท่าไหร่แล้วที่ท่านใช้นั้นมันเหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่าถ้าท่านจะใช้ เอ็น เก้าสิบห้า อย่างเดียวเลยท่านไม่ยอมใช้ surgical mask เนี่ยนะคะ มันไม่มีใช้แล้วเวลาที่มีความจำเป็นว่าคุณดูคนไข้หนักนะคะทำ aerosolization เนี่ยคุณจะใช้ surgical mask หรือ medical mask หรือนะคะถ้าตอนนี้ดูเบาๆแล้วคุณไปใช้ เอ็น เก้าสิบห้า mask ทั้งหมดนะคะแล้วเดี๋ยวฉันจะพูดถึง พี พี อี for cohort ward นะคะฮะเอาละค่ะนะ สำหรับกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่ำอะไรบ้างอะความเสี่ยงต่ำนะคะก็พยาบาลที่คัดกรองนะคะพูดไม่กี่คำนะคะสองสามคำหรือสิบคำนะคะก็อยู่ไกลๆไว้นะคะประมาณเมตรถึงเมตรครึ่งหรือว่ามี barrier อย่างเมื่อกี้ที่ฉันโชว์ไปแล้วนะคะพนักงานเปลที่ไม่ได้ทำอะไรเลยรปภยืนห่างๆนะคะที่เห็นเคยเห็นภาพรปภของที่ site ที่เขาทำ quarantine เนี่ยนะคะใส่ชุดแบบโอ้โหแบบสุดๆเลยนะคะใส่ coverall ด้วยนะคะซึ่งไม่มีความจำเป็นพนักงานขับรถ refer นะคะที่อยู่คนละ มี partition กั้นระหว่างคนขับรถกับกับกับคนไข้เนี่ยนะคะก็ใส่แค่นี้ก็พอนะคะใส่อะไรบ้างก็คือต้องทำความสะอาดมือใส่ surgical mask นะคะแล้วถ้าหากว่าอยากจะใส่ face shield นะคะก็ไม่ว่ากันนะเพราะ face shield ตอนนี้เราทำได้เองด้วยนะคะอ่าถ้าเสี่ยงมากขึ้น เสี่ยงมากขึ้นคืออะไร สมมุติว่าต้องซักประวัติโดยละเอียด จากจุดคัดกรองนี่ซักนิดๆหน่อยๆนะคะสามนาทีอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าซักประวัติโดยละเอียดนะคะก็ ใส่ ใส่นอกจากใส่ surgical mask แล้วนะคะใส่กาวนะคะแล้วก็ใส่ face shield ได้ คุณอย่าไปแตะต้องคนไข้นะเพราะนั้นคุณไม่ต้องใส่ถุงมือ แต่คุณทำความสะอาดมือนี่นะคะก็คือความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเสี่ยงสูงนะเสี่ยงมากขึ้น นะคะแต่เสี่ยงในที่นี้คือคุณไม่ได้ทำ aerosolization คุณไม่ได้ทำกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝอยละออง อันนี้ได้แก่อะไรบ้าง สมมุติว่าเข้าไปดูคนไข้นะคะแต่ว่าก็แค่ไปเหมือนวัดประหลอดเฉยๆนะคะ เข้าไปดูคนไข้นิดหน่อยในห้อง คุณหมอตรวจร่างกายนิดหน่อยนะคะเคลื่อนย้ายเจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยนะคะเจ้าหน้าที่เอ็กซเรย์ที่เข้าไปในดูคนไข้นะคะเจ้าหน้าที่ที่เก็บ specimen ที่ไม่ได้มีละอองฝอย เช่นอาจจะแค่เจาะเลือดอะไรประมาณนั้นนะคะคุณใส่อะไรบ้างนะคะใส่ surgical mask นะคะใส่กาวนะคะใส่ face shield แล้วก็ใส่ถุงมือ หมวกนี่ก็แล้วแต่จะใส่นะคะนะเห็นได้ว่าดิฉันไม่ได้แนะนำการใส่ coverall เลยนะคะไม่ได้ใส่ชุดหมีนะคะอ่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งนะคะจริงๆมันเท่าเท่ากับเมื่อกี้ค่ะแต่ดิฉันมี พี ร้อยเพิ่มขึ้นมานะคะ พี ร้อยนะ พี ร้อยเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ปลอดภัยมากกว่า เอ็น เก้าสิบห้า มันมีข้อดีนะคะมันมีข้อดีก็คือว่า ไอตัวหน้ากากมันเองเดี๋ยวฉันมีมีมีภาพให้เห็นชัดเจนอีกทีหนึ่งนะคะตัวหน้ากากมันเองที่เป็นยางนะคะสิบปีก็ยังใช้ได้เลยนะคะที่บำราศเนี่ยตั้งแต่สมัยซาบัดนกอะไรปัจนี้มันยังใช้ได้นะส่วนฟิลเตอร์เจ้าสีชมพูข้างๆเนี่ยค่ะมันก็คือว่ามันใช้ได้จนกระทั่งมันดูเหมือนจะตันค่ะมันเกินสิบครั้งแน่นอนเพราะนั้นเนี่ยคิดดูว่าเราใช้ เอ็น เก้าสิบห้า อย่างมากก็คือใช้ในวันนั้นแต่ พี ร้อยเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะใช้ได้นานเลยเพราะนั้นเนี่ยในภาวะที่ เอ็น เก้าสิบห้า กำลังจะหมดไปนะคะถ้าโรงพยาบาลไหนมี พี ร้อยนะคะในกิจกรรมเสี่ยงมากๆเดนเชียร์ให้ใช้ พี ร้อยแต่ต้องฝึกสักนิดหนึ่งนะคะอ่าเสี่ยงสูงอีกอันหนึ่งนะคะจริงๆแล้วในเรื่องของทำความสะอาดนะคะแล้วคนที่ทำความสะอาดหรือคนขนขยะนั้นเนี่ยเขาไม่ค่อยมีความรู้มากเท่าไหร่ในเรื่องของ ไอ ซี นะคะทั้งๆที่เราฝึกเขาแล้วนะคะเอาให้เขาปลอดภัยนิดหนึ่งแล้วก็กิจกรรมของเขาเนี่ยอาจจะมีน้ำแฉะแฉะเพราะฉะนั้นเนี่ยใส่รองเท้าบูทได้จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมานี่ไม่มีรองเท้าบูทปรากฏใน พี พี อี ของเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่รองเท้าบูทยกเว้นว่าคุณขนขยะหรือคุณไปทำความสะอาดห้องนะคะคุณอาจจะใส่บูทได้นะคะค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะก็คืออในเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่ทำความสะอาดรถพยาบาลหลัง refer ซึ่งมันก็จะมีน้ำเยอะหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ใส่บูทไปด้วยนะคะประมาณนี้นะคะกิจกรรมที่มีความเสี่ยงสูงมาก คือกิจกรรมที่ทำให้เกิดฝอยละอองได้แก่ทำอะไรบ้างนะคะตั้งแต่เก็บ swab นะคะได้แก่การใส่และถอดเครื่องช่วย ท่อช่วยหายใจนะคะการดูดเสมหะ bronchoscope ซึ่งเราคงไม่ค่อยทำเท่าไหร่ ซี พี อาร์ พ่นยาเก็บศพผ่าศพนะคะอันเนี้ยก็ให้ใส่พวกนี้ในระดับสูงสุดนะคะซึ่งเรียนจะเน้นนิดหนึ่งว่าถ้าสมมุติว่าใส่ endotracheal tube นะคะถ้าโรงพยาบาลไหนมี พี ร้อยนะคะก็จงใช้ พี ร้อยนะคะเพราะว่ามันแนบสนิทกับใบหน้าได้ดีกว่านะคะแล้วการ resuscitate นะคะการ resuscitate เนี่ยนะซึ่งจะต้องขึ้นไป resuscitate ไปปั๊มเนี่ยนะคะ อันเนี้ยเป็นกิจกรรมที่ ถ้าจะใส่ ชุดหมี งั้นโอเคนะคะก็คือถ้าคุณจะต้องทำกิจกรรมอะไรที่คิดว่ามันมันอาจจะตัวกาวเนี่ยมันอาจจะลุ่ยเปิดขึ้นมานะคะก็คุณก็ใส่ชุดหมีนะคะใน ซี พี อาร์ เท่านั้นเองนะคะที่จะใส่ชุดหมีนอกนั้นคุณไม่ต้องใส่ชุดหมีอ๋อและอีกอีกคนหนึ่งที่จะต้องใส่ชุดหมีเนี่ยก็คือ อการ refer คนไข้หนัก นะคะสมมติว่าเมื่อกี้ที่บอกว่า refer คนไข้ท่านสมศักดิ์พูดบอกว่า refer คนไข้ให้ใส่ tube ในเรื่องของถ้าถ้า refer คนไข้หนักๆเลยนี่นะคะ เจ้าหน้าที่ที่ไปกับ คนไข้เนี่ย คนนั้นน่ะฉันคิดว่าควรจะใส่ชุดหมีนะคะเพราะว่า มันต้องทำกิจกรรมอะไรที่มันมันเสี่ยงค่อนข้างเยอะนะคะชุดตัวกาวเนี่ยมันอาจจะหลุดได้อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นพวกนั้นน่ะใส่ชุดหมีได้นะคะค่ะอันนี้คือ พี ร้อยให้เห็นชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในการใส่ tube ในการ resuscitation นะคะก็ เชียร์ว่าถ้าโรงพยาบาลไหนมี พี ร้อยให้ใส่ พี ร้อยนะคะค่ะอ่าอันนี้ก็โชว์ให้ดูอีกทีนะคะว่ากิจกรรมที่ทำให้เกิดฝอยละอองนะคะฟากสีแดงเนี่ยเป็นฟากที่มีความเสี่ยงสูงที่ทำให้เกิด aerosolization เยอะนะคะฟากสีดำเนี่ย aerosolize ค่อนข้างน้อยจะเห็นได้ว่าการทำ เอ็น พี swab เนี่ยมันไม่ถึงกับว่า aerosolize มากนักนะคะแต่ว่าก็คือใส่ เอ็น เก้าสิบห้า นะคะประมาณนั้นนะคะอ่าคราวนี้ถ้าหากว่าเป็น cohort ward ซึ่งหมายถึงวอร์ดที่มีคนไข้ confirm อยู่ด้วยกันนะคะสมมุติว่ามีหกเตียงแปดเตียงเนี่ยเราจะใส่ พี พี อี แล้วเปลี่ยนในการดูแต่ละเตียงเนี่ยมันคงไม่ไม่สะดวกนะคะแล้วก็ไม่ได้มีความจำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ย พี พี อี เมื่อกี้ที่พูดถึงถ้าดูแลคนไข้ใน cohort ward นะคะใส่ชุดเดียวกันนะคะแต่เปลี่ยนถุงมือในการดูแลคนไข้แต่ละคนนะคะไม่ใช้ถุงมือเดียวกันแล้วถ้าสมมุติว่ามี secretion อะไรที่มันมา contaminate เอ่อ พี พี อี ของเราระหว่างดูคนไข้เตียงหนึ่งเนี่ยจะไปดูคนไข้อีกหนึ่งเตียงเราอาจจะต้องเปลี่ยนนะคะแต่ว่าหลัก หลักๆจริงๆนี่คือเปลี่ยนเฉพาะถุงมือเท่านั้นนะคะ สำหรับห้องปฏิบัติการนะคะซึ่งก็อาจจะมีลักษณะถ้ามีลักษณะ aerosolization อะไรประมาณนี้นะคะเราก็ใส่ใส่เต็มที่นะคะค่ะใส่เต็มที่ เอ็น เก้าสิบห้า นะคะสามารถสามารถใส่ใส่ชุดหมีได้นะคะเพราะว่าอาจจะต้องเดินไปเดินมาเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ถ้าใส่ชุดหมีนี่คือจะต้องอ่าจะต้องมีการฝึกให้ดีๆนะคะเวลาถอดไม่ contamination นะคะ ชุดนี้ก็คิดว่าคงไม่ได้มีความจำเป็นอะไร นักกันนะคะแล้วก็ไม่ได้ available ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียนคิดว่านะคะใส่ พี พี อี เมื่อกี้ที่แนะนำไปทั้งหมดเลยนะคะแต่ถ้ากิจกรรมที่อันตรายมากๆ คุณเปลี่ยนจาก เอ็น เก้าสิบห้า มาเป็น พี ร้อยเนี่ยนะคะอันนี้ก็ก็จะช่วยได้แต่ว่า PAP เนี่ยคิดว่าไม่ได้มีความจำเป็นอะไรนะคะตอนนั้นที่เราใช้เนี่ยคือตอนดูคนไข้ที่เราสงสัยอีโบลานะคะประมาณนั้นแต่ว่าของโควิดนี่ไม่ไม่จำเป็นนะคะที่ต้องใส่ขนาดนี้นะคะอ่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะนอกจาก พี พี อี แล้วฉันคิดว่า barrier ต่างๆ ในการที่เราทำ procedure เนี่ยเป็นสิ่งที่จะช่วยเราได้มากขึ้น ก็มีประดิษฐกรรมหลายหลายที่นะ อันนี้เป็นของเกาหลีนะคะอันนี้เป็นการเก็บ เอ็น พี swab นะคะเขาก็จะมี barrier แล้วก็มีรูมีอะไรนะเขาเรียกว่าช่องนะคะช่องที่เรายื่นมือออกมานะคะยื่นมือออกมาแล้วมีเห็นไหมคะในไอ้ช่องเนี้ยมันมีพลาสติกคลุมด้วย แล้วก็ยื่นมือที่มีถุงมือออกมานะตัวเนี้ยตัวเนี้ยช่วยได้ช่วยกันได้นะคะอันนี้เป็นของเกาหลีนะคะของไทยเราก็ไม่ไม่ไม่น้อยหน้านะคะรีบประดิษฐ์รีบประดิษฐ์กันขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น barrier สำหรับทำ เอ็น พี swab เห็นไหมคะคุณหมอคุณพยาบาลหรือคุณนักเทคนิคการแพทย์ที่เก็บ swab นะคะก็นั่งอยู่นะคะมีกล่องวางอยู่บนโต๊ะ แล้วคนไข้ก็อยู่อย่างนั้นนะคะอันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามันปลอดภัยมากขึ้นไอ้กล่องเนี่ยนะคะเดียนขอให้ไอ้ตรงฝามันเนี่ยนะคะมีมันมีฝาด้วยค่ะอย่าอย่าอย่าโล่งๆขึ้นไปนะคะเป็นประมาณนั้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าท่านปลอดภัยขึ้น อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะคะประดิษฐกรรมของประเทศไทยนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้คนไข้เข้าไปอยู่ข้างในค่ะ ให้คนไข้เข้าไปอยู่ข้างใน แล้วก็ข้างในนั้นเนี่ยก็มี HEPA filter นะคะแล้วก็คุณหมอคุณพยาบาลอยู่ข้างนอก ยื่นมือเข้าไปนะจะทำ เอ็น พี swab อะไรก็ยื่นมือเข้าไปข้างในนะคะแต่ว่าดิฉันคิดว่าแบบนี้มันจะแพงกว่านะคะถ้าแบบอันที่แล้วนี่มันกล่องกล่องเฉยๆนะมันก็มันก็ถูกกว่าสะดวกกว่านะคะแล้วก็ จริงๆตัวเนี้ยมันแปลงมาจากไอ้ห้องที่เก็บ sputum สำหรับ เอ เอฟ บี อะค่ะประมาณนั้นนะสำหรับ ที บี นะคะซึ่งมันก็โอเคจะมีอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าอย่างเมื่อกี้เนี่ยมันมันมันถูกแล้วง่ายแล้วจริงๆแล้วมันก็พอเพียงแล้วล่ะนะคะประมาณนั้นอ่าอันนี้ก็ประดิษฐกรรมอีกอันหนึ่งนะคะ intubation นี่เป็นอะไรที่มันเสี่ยงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้คนไข้นอนแล้วมีกล่องครอบแล้วก็คุณหมออ่า intubate แบบนี้ก็จะปลอดภัยขึ้นนะคะอ่าพวก Ambu ต่างๆก็ใส่ฟิลเตอร์ซะนะคะจะได้มีความปลอดภัยขึ้นเวลา suction เราก็ใช้ closed circuit suction อย่างที่เคยแนะนำไปแล้วนะคะห้องตรวจนะคะก็เป็นห้องตรวจที่แยกออกมาแต่ว่าไม่ต้องเป็น negative pressure แบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้นะที่สำคัญเนี่ย ก็คือคนไข้เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆไอ้เจ้าตัวพัดลมดูดอากาศนะคะที่เห็นอยู่ตรงนั้นสี่เหลี่ยมนะคะ ก็ ตรงนี้เน้นนิดเดียวนะคะ เราถามหา เอ ไอ ไอ อาร์ เอ ไอ อาร์ ฉันโรงพยาบาลฉันไม่มี เอ ไอ อาร์ ฉันจะดูคนไข้ได้ไงนะคะ เอ ไอ อาร์ เนี่ยสงวนไว้ใช้สำหรับผู้ป่วยที่ใส่เครื่องช่วยหายใจเท่านั้นนะคะ ถ้านอกนั้นคุณใช้ Single Room นะ ใช้ Cohort Ward Cohort Room ได้นะคะก็ห้องแยกเดี่ยวธรรมดาแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ เอ ไอ อาร์ ต้องใส่เครื่องพวกที่ใส่เครื่องช่วยหายใจนะคะ เพราะนั้นตอนนี้เราต้องเลือกแล้วนะคะว่ากิจกรรมอะไรเสี่ยงแล้วเราจะใช้อะไร พี พี อี ใช้อะไรห้องใช้แบบไหนประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น ventilation diagram ของ cohort ward นะคะถ้าดีถ้าจะดีนะคะ อันนี้คือว่าถ้าจะดี มันคือมีพัดลมดูดอากาศอยู่ที่หัวเตียงนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีคุณก็ใช้วอร์ดธรรมดาที่มีอยู่นะคะ แล้วก็ระยะห่างจากเตียงก็ฟุตเมตรครึ่งขึ้นไปประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เอาคนไข้confirm เท่านั้นที่อยู่ในวอร์ดเดียวกันนะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นเอาให้เห็นชัดๆว่าจากไดอะแกรมเมื่อกี้เราก็มาทำเรามาทำวอร์ดแบบนี้เห็นไหมฮะ มีพัดลมดูดอากาศอยู่ที่หัวเตียงของทุกเตียง อันนี้ก็คือใช้ได้ดีเลยนะคะนะการเก็บ specimen นะคะก็คือระวังในเรื่องของการรั่ว แล้วก็ในเรื่องของคอนเทนเนอร์ก็มี สอง ชั้น สาม ชั้นอะไรประมาณนี้นะคะ แนวประมาณนี้นะคะ Occupational Health นะคะเมื่อกี้เนี่ย ที่อาจารย์ดารินได้พูดนะคะ คือตอนนี้ถ้าสมมุติว่ามีบุคลากรนะคะในโรงพยาบาลในสถานพยาบาลเนี่ยเจ็บป่วยนะคะเป็นกลุ่มก้อนเมื่อกี้บอกว่าสามคนขึ้นไป ตัวเนี้ยก็คือเขาเป็นผู้คนไข้ที่เป็นผู้ที่เราจะต้องเฝ้าระวังและ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะแล้วก็บุคลากรทุกคนในโรงพยาบาลตอนนี้ ไม่ว่าจะดูโควิด หรือไม่ได้ดูโควิดนะคะวัดอุณหภูมิทุกวันนะคะวัดอุณหภูมิทุกวันเพื่อดูว่าเขา เสี่ยงต่อการที่จะเป็นโรคหรือเปล่า แต่ถ้าคนที่ดูคนไข้จริงๆนะคะวัดวันละสองครั้งนะคะแล้ววัดไปจนถึง สิบสี่ วันหลังจากดูคนไข้ครั้งสุดท้ายนะคะอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการมอนิเตอร์ในบุคลากรที่ดูแลนะคะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ logbook นิดนึงก็คือว่าบุคลากรที่ดูคนไข้นะคะเราจะต้องจดชื่อไว้แล้วก็ดูจดเวลานะคะจดเวลาที่เข้าไปดูคนไข้ในห้องจดจดเวลาที่ออกมาแล้วก็จดกิจกรรมว่าเข้าไปทำอะไรนะคะเพื่อจะดูถ้าเกิดเขาเกิดอาการที่เจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ดูว่าจริงๆแล้วคนนี้ความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะคะนะ แล้วก็ในระยะตอนนี้เราก็คงมันก็เริ่มเป็นระบาดในวงกว้างแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการบุคลากร เรียนบอกว่า ถ้าเป็นโรงพยาบาลที่ยังทำสองเรื่องอยู่ คือหมายความว่าคุณดูคนไข้อื่นที่ไม่ใช่โควิดด้วย แล้วก็ดูคนไข้โควิด คือดู แบ่งโรงพยาบาลออกเป็นสองส่วนโควิดกับนอนโควิด คุณต้องจัดบุคลากรแยกชุดกัน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญไม่ใช่เวรเช้าขึ้นโควิด เวรบ่ายไปขึ้นนอนโควิดคุณจะพาเชื้อไปให้กับคนไข้อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะคะแต่ถ้าโรงพยาบาลไหนเป็นโควิดทั้งโรงพยาบาลอันนั้นก็ไม่มันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าแต่ถ้ามีโควิดกับนอนโควิดห้าม <laughs> ห้ามนะคะแล้วคุณก็อาจจะจัดเป็นช่วงเวลาอยู่โควิดสองอาทิตย์ไปอยู่นอนโควิดอีกสองอาทิตย์นะแต่ว่าไม่ต้องหยุดพักสิบสี่วันนะคะก็ทำงานต่อเพราะแต่ละวันที่คุณดูแลคนไข้โควิด ก่อนกลับบ้านคือตอนลงเวรคุณต้องอาบน้ำสระผมนะคะเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะคุณจะต้องไม่เอาเชื้อกลับไปที่บ้านอันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะคะการจำกัดและการคัดกรองผู้ที่มาเยี่ยมผู้ป่วยเราห้ามเยี่ยมอยู่แล้วนะคนไข้โควิดนะคะแต่จำกัดและคัดกรองผู้ที่มาเยี่ยมคนไข้อื่นๆก็ต้องทำนะคะเพราะว่าโควิดนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาการน้อย คนที่มาเยี่ยมเราไม่รู้ล่ะว่าเขาเนี่ยติดเอาโควิดเข้ามาด้วยเปล่าเพราะนั้นเยี่ยมให้น้อยและคัดกรองเขาด้วยนะคะว่าเขามีความเสี่ยงอะไรที่อาจจะเป็นหรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะแพร่ไปทั่วเลยนะคะเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะคะสำหรับในระยะนี้ก็ มีแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ